ก็สวัสดีครับผมจาก Nachaocloud นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงปลั๊กอินหรือว่าการลงโลกแบบเบื้องต้นในมือถือนะครับผม ขั้นแรกนะครับ ก็ถ้าทุกคนมีเซิร์ฟแล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย แต่ผมไม่มีเซิร์ฟนะครับผมกดเช่าเซิร์ฟนะครับ ส่วนผมจะเลือกเป็น SMP นะครับผม กดเช่าแพ็กเกจโอเค กด สามขีดบนนะครับผม เซิร์ฟเวอร์ของฉันนะครับ ก็จะขึ้นเซิร์ฟนะครับ กดจัดการ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ไม่ออนไลน์นะครับผม การลงปลั๊กอินก็ลงเฉพาะตอนที่เซิร์ฟเวอร์ปิดอยู่นะครับ เลื่อนลงมาตรงจัดการไฟล์ครับผม วันนี้จะมาสอน เอฟ ที พี นะครับผม ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้าต่างแบบนี้ ในคอมจะใช้เป็น FileZilla นะครับผม แต่ในมือถือเราจะใช้เป็น RS File Explorer นะครับ แอปนี้นะครับผม ก็สามารถโหลดมาใช้ได้นะครับ ก็จากนั้นนะครับให้เรากด Copy ถ้าเราโหลดมาแล้วให้เรากดตรง Copy ได้เลย แล้วก็เข้าแอป RS File Explorer นะครับ ก็ให้กด สาม ขีดบนซ้ายมือครับผม แล้วก็กดมาตรงเครือข่าย แล้วก็ เอฟ ที พี แล้วก็กดบวก กดใหม่ครับ แล้วก็กด เอฟ ที พี ตรง Server Server Host นะครับ ให้เราใส่ ไอ พี ที่เราไปก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดก๊อป แล้วก็วางนะครับผม ส่วนชื่อผู้ใช้นะครับ ก็ให้เรามากด copy username แล้วก็วางนะครับผม ส่วนรหัสผ่านเราก็ทำเหมือนเดิมครับ อย่าให้ใครเห็นนะครับ รหัสผ่านของเราก็กดตกลงไปเลยครับผม ถ้ามันเชื่อมต่อติดมันจะเป็นประมาณนี้ ก็ให้เรากดเข้าไปเลย มันก็จะแสดงไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับผม ก็จะมีประมาณนี้ เราเราก็สามารถแก้ไขได้เลย เราจะแก้ไขตรง Server Property นะครับ ก็เสมอ นี่นะครับ ก็ก็กดตรงแก้ไขข้างบน แล้วก็สามารถแก้ไขได้เลยนะครับผม กดใหม่ และถ้าเราจะลงปลั๊กอินนะครับ ให้กดมาตรงปลั๊กอิน ตรงนี้คือปลั๊กอินที่ Nachaocloud ของเราลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือมีไวเวอร์ชันมีอะไรต่างๆนะครับผมพร้อมเล่น ส่วนเราจะลงปลั๊กอินยังไงนะครับผม ให้เราปัดไปทางซ้ายนะครับผม ชึบ มันจะมาเจอหน้าต่าง เอ่อ ไฟล์ในเครื่องของเรานะครับผม เราก็หาไฟล์ปลั๊กอินที่เราโหลดมานะครับผม ส่วนผมโหลดไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้นี่ private join message นะครับผม ให้เรากดคัดลอกหรือตัดไปเลยก็ได้ แต่ผมจะคัดลอกนะครับผม หรือว่าทุกคนจะตัดไปเลยก็ได้ ถ้าตัดไปมันก็จะเครื่องเราไฟล์ในเครื่องเราก็จะหายไปด้วย แต่ถ้าเราคัดลอกไฟล์เครื่องเราก็จะอยู่นะครับผม แล้วก็กดวาง โอเค แค่นี้ครับผม แค่นี้ นี่ ไฟล์ private join message ก็เข้ามาแล้ว จากนั้นให้เราไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับผม กลับไปที่หน้า Manager แล้วก็กดลองกดเริ่มเซิร์ฟเวอร์ดูครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ของผมมันได้รันเสร็จแล้วนะครับผม ก็ให้ทุกคนพิมพ์ พี แอล อ่ะ นี่นะครับผม ถ้าเขียน พี แอล เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่าเรามีปลั๊กอินอะไรบ้าง ตอนนี้ private message เราขึ้นแล้วนะครับ นี่ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ลองไปเล่นๆกันดูได้นะครับผม โอเคครับ